จริงๆแล้วนะครับหลายคนเนี่ยมีความคิดว่าเมื่อเราจัดฟันในระยะเวลา สอง ปี สาม ปีก็ตาม พอหลังจากถอดเครื่องมือจัดฟันออกจากปากแล้วเนี่ยเป็นอันจบสิ้นการให้การรักษาทางด้านทันตกรรมจัดฟัน จริงๆแล้วไม่ถูกต้องนะครับ ภายหลังจากที่เราถอดเครื่องมือจัดฟันแล้วเนี่ยหมอจัดฟันจะให้เราใส่รีเทนเนอร์การใส่รีเทนเนอร์เนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนหนึ่งยังถือว่าอยู่ในกระบวนการของการจัดฟันอยู่ครับ เพราะว่าการ ภายหลังจากที่เราถอดเครื่องมือจัดฟันแล้วเนี่ยนะครับ ฟันจะยังมีการปรับตัวอีกเล็กน้อย ให้เข้าสู่ในตำแหน่งที่มีการบดเคี้ยวได้ดีขึ้น ในระยะนี้เนี่ยนะครับรีเทนเนอร์เนี่ยทำหน้าที่ในการประคองฟันให้อยู่ในตำแหน่งหรือว่า position ที่ถูกต้องที่ที่สวยงามเนี่ยนะครับภายหลังการจัดฟัน หากเราไม่ใส่รีเทนเนอร์เนี่ยนะครับโอกาสที่ฟันจะเคลื่อนกลับหรือว่าเคลื่อนเปลี่ยนไปสู่ในตำแหน่งที่เราไม่ต้องการก็มีความเป็นไปได้สูงครับ ทีนี้ในคำถามที่ว่าเราจะต้องใส่รีเทนเนอร์ไปนานแค่ไหนเนี่ย ถ้าเผื่อเป็นโดยส่วนตัวของหมอแล้วเนี่ย หมอแนะนำว่าเราไม่ควรจะถามว่านานแค่ไหน แต่เราควรจะใส่รีเทนเนอร์ไปให้นานที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ละครับ โดยในช่วงแรกๆ ภายหลังจากถอดเครื่องมือจัดฟันเนี่ย เราควรจะต้องใส่รีเทนเนอร์ทั้งกลางวันและกลางคืน ถอดรีเทนเนอร์เฉพาะตอนรับประทานอาหารเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าพอหลังจากใส่รีเทนเนอร์ไประยะหนึ่งแล้ว เราอาจจะใส่เฉพาะตอนกลางคืนได้นะครับ เนื่องจากว่าในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะมีอุปนิสัยที่ไม่พึงประสงค์ เช่น เราอาจจะกลืนน้ำลายผิดวิธี มีการวางลิ้นในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง พวกนี้นะครับก็จะทำให้ฟันเนี่ยสามารถที่จะเคลื่อนออกจากตำแหน่งที่เหมาะสมหรือสวยงามภายหลังจัดฟันได้ กรณีที่คนที่ยังมีลักษณะนิสัยที่ไม่พึงประสงค์เหล่านี้หมอก็แนะนำว่าให้ใส่รีเทนเนอร์ไปให้นานที่สุด เท่าที่จะทำได้อย่างน้อยๆก็ตอนกลางคืนครับผม และจากประสบการณ์ของหมอเนี่ยนะครับ มีหลายๆ ครั้งเลยที่พอภายหลังจัดฟันไปแล้วเนี่ยผู้รับบริการทางด้านทันตกรรมจัดฟันเนี่ยอาจจะลืมใส่รีเทนเนอร์ระยะหนึ่ง อาจจะแค่ชั่วข้ามคืนเดียวหรือว่า สอง วัน สาม วัน พอเอารีเทนเนอร์กลับมาใส่อีกครั้งหนึ่ง ใส่แล้วเกิดอาการเจ็บหรือว่าแน่น กรณีอย่างนี้นะครับ ถ้าเผื่อใส่รีเทนเนอร์ไปได้ลงในตำแหน่งนะครับ แต่อาจจะเจ็บหรือว่าแน่นเพียงเล็กน้อยไม่เป็นไรครับ เอ่อพอภายหลังจากใส่รีเทนเนอร์สักวันถึงสองวันแล้วเนี่ยรีเทนเนอร์ก็จะใส่ลงง่ายขึ้นและอาการเจ็บหรือว่าอาการแน่นก็จะหายไป แต่ยกเว้นว่าหากเราไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ในระยะเวลาที่นานกว่านั้นนะครับรีเทนเนอร์อาจจะใส่ไม่ลง กรณีอย่างนี้กลับไปหาหมอจัดฟันคนเดิมที่ทำการจัดฟันให้นะครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้อาจจะต้องทำรีเทนเนอร์ใหม่ อาจจะต้องใช้รีเทนเนอร์ที่มีลักษณะ พิเศษในการที่จะช่วยให้ดันฟันกลับมาสู่ในตำแหน่งเดิมได้ครับ